สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PBZTV วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ทุกคนครับขึ้นเครื่องบินได้ด้วยโอ้สุดยอดเลยว่ะ อันนี้เป็นการขับเครื่องบินนะครับ ดูฟาร์ม ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งกำลังแจกโหมดเกมทำฟาร์มนะครับ ก็คือเป็น Farm Life ให้ฟรีด้วยที่มาพร้อมกับพืชผักกว่า 50 ชนิดทำให้เราสามารถเพาะปลูกได้นะครับ ซึ่งทางโมแจงนะครับก็ได้ร่วมมือกับผู้พัฒนานะครับ ปล่อยเนื้อหานี้ออกมาในเวอร์ชัน Windows 10 PlayStation 4 Xbox One Nintendo Switch รวมถึงสมาร์ทโฟนก็เล่นได้นะครับ สามารถเข้าไปโหลดโหมดนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับ ก็คือเป็นชื่อว่า Farm Life คือเราจะสามารถเพาะปลูกผักได้นะครับ ซึ่งมีผักที่มากกว่า 50 ชนิดเลย สามารถแลกเปลี่ยนพืชผลผลิตกับชาวเมืองได้ ตามหาอุปกรณ์ฟาร์มใหม่ๆได้ แล้วก็ผลิตอาหารที่สดใหม่จากฟาร์มได้ ซึ่งจะมีชาวไร่อยู่ด้วย รวมถึงจะมีสัตว์นะครับที่แบบแปลกๆนะครับ มีพวกงู พวกอีกงอีกาก็มีนะครับ วัวควายนี่ก็มีหมดนะครับ ก็คือมีของค่อนข้างเยอะ สามารถเลี้ยงไก่ได้ เก็บไข่ได้ หรือว่าทำไร่องุ่นก็ได้นะครับ ก็คือตามใจเราเลย ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการโหลดเป็นยังไงกันบ้าง ก็เมื่อเข้าเกมมานะครับ อยู่ในหน้าหลักก่อนเลย จะมี Market นะครับ ซึ่งเป็นตรงฟาร์มที่เขาจะแจกฟรีนะครับ อยู่อันที่ 3 ก็ให้เข้าไปเลยนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาถึงนะครับ จะมีแบบให้โหลดฟรีนะครับ ก็แค่เพียงเลื่อนลงมานะครับ มันจะมีแบบเป็นคอนเทนต์อยู่ ซึ่งตอนนี้ผมโหลดไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นโชว์นะครับ มันจะมีไอ้พวกเนี้ยให้โหลดฟรีนะครับ ชื่อเป็น Farm Life นะครับ ก็คือแบบให้เราโหลดฟรี ก็คือสามารถเข้าไปโหลดเล่นกันได้นะครับ ก็คือแบบเปิดให้ฟรีถึงวันที่ 7 มกราคมนะครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างเยอะเนาะในการดาวน์โหลด ก็ไปโหลดเก็บไว้ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นในมือถือเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของใน map กันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปกด Play เลยนะครับ ซึ่ง map เนี่ยเราสามารถแบบตั้งใหม่ได้เลยนะ Create New ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น Create New แบบนี้เลยเป็น Farm Life แบบนี้นะครับ ที่ผมไปโหลดมา ซึ่งเราสามารถกดแล้วก็ Create ในส่วนของฟาร์มเราได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟาร์มกันไปเลย Farm Life 01ละกันนะ ก็สามารถเล่นแบบ Survival ได้หรือว่าเป็น Creative อะไรก็ได้นะครับ Adventure ก็สามารถทำได้ ก็เดี๋ยวลองไปดูแบบ Survival นะครับ ถ้าเกิดใครอยากมีของเยอะๆ ก็ไปเล่นแบบ Creative ก่อนก็ได้นะครับ ก็สามารถปรับตั้งค่าแมปได้ตามปกติเลยเนาะ ก็ตามสเปคมือถือนะครับ และอย่างหนึ่งสามารถเล่นกับเพื่อนได้ สามารถ add on นะครับในส่วนของResource Pack ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยนะครับ ก็ Create ไป นี่ อันนี้ผมได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปแล้วก็สำรวจบ้านได้เลยนะครับ จะมีบ้านอยู่นะครับ เป็นชั้น2อันนี้ มีเตียงให้เรานอนด้วย เข้ามาสำรวจนะครับ การตกแต่งของบ้านได้เลยนะครับ จะมีบ้าน เดี๋ยวปิดบ้านไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็มี2ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปด้านล่างนะครับ ซึ่งจะมีชั้นหนังสือวาง มีโต๊ะกินข้าวให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกห้องครัวนะครับ ซึ่งเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีคนเล่นกีตาร์ด้วย เดี๋ยวเราลองออกไปดูซิ ซึ่งจะมี NPC ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจกัน อันนี้ก็เป็นลุงนะครับ ลุงบอกว่านอนอยู่นะครับ เอ้ย เป็นปู่ คุณปู่บอกว่านอนอยู่ อันนี้ นี่ เซบาสเตียนนะครับ ก็คือเป็นเล่นกีตาร์อยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีไอ้นี่ด้วยอะบัวรดน้ำด้วยนะครับ ทางนู้นเป็นอะไรอะเป็นฟาร์มหมาเหรอ เฮ้ย อันนี้เป็นฟาร์มหมาทุกคน เฮ้ย มีไก่ เดี๋ยวนะ นกยุงเหรอ มีสัตว์แปลกๆค่อนข้างเยอะเลยนะ อันนั้นอะไรอ่ะ หมูดำ เฮ้ย มีหมูดำด้วย มีแพะ โอ้ย หมาเต็มเลยอ่ะ ก็ตอนนี้เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้ มันไม่กลัวเราด้วย เก็บขี้ไว้ก่อนนะ ขี้มันอาจจะเป็นปุ๋ยชั้นดีก็ได้นะครับ ก็มีสัตว์ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ จะมีในส่วนของวัว ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เป็นควายใช่ไหม สวัสดี เฮ้ย โบกมือทักทาย อ๋อ เป็นคนเลี้ยงวัวที่นี่เหรอ อันนี้มีชั้น2 อันนี้เป็นหญ้านะครับ เป็นพวกหญ้า แล้วก็จะมีของให้เราเก็บด้วย ซึ่งสามารถเข้ามาเก็บของได้นะครับ ก็จะมีของ มีพวกแบบข้าวโพดอะไรเงี้ย คือเราสามารถไปปลูกได้เว้ย อีกอย่างหนึ่งเราสามารถเอาไปเลี้ยงวัวได้ด้วยนะครับ ก็จะมีพวกกล่องให้เรามาเก็บ ก็เดี๋ยวเราลองลงไปทางด้านล่างดูนะครับ ปื๊ด ปิดไว้ก่อน อันนี้เป็นอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลย เอามันกลัวเราว่ะ เราต้องให้อาหารมันปะเนี่ย ต้องให้อาหารมันนะครับ เพื่อแสดงความรัก ปึ๊บ นี่ไง นี่ไง มันจะขวิดเราวะวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไปละ ไม่เอาแล้ว ให้ของไม่ได้นะครับ สงสัยไม่ใช่หญ้าที่มันจะกินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันนะครับ อันนี้ไม่รู้เป็นชั้นอะไรนะ น่าจะเป็นพวกพ็อป แล้วก็จะมีพวกแบบฟาร์มนะครับ จะมีสัตว์ค่อนข้างเยอะ ก็ลองเดินดูสิ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเห็นคือมันจะมีพวกอุปกรณ์ที่แบบเป็นพวกรถนะครับ สามารถมาทำอะไรกับตรงนี้ได้ ซึ่งมันเหมือนจะเป็น quest นะครับ เนี่ย คือเราสามารถมาทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นรถไถ วูขับรถไถ วู นี่เลยนี่เลยเลี้ยวได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ซอมบี้ซอมบี้ เอาซอมบี้ทำลายรถเฉยเลย What รถกู เดี๋ยวนะ ซอมบี้ทำลายรถนะครับอ้าวแล้ววัวมาจากไหนวะเนี่ย วัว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอซอมบี้มันจะทำลายรถเรานะครับ เฮ้ยมีตัวอะไรอ่ะ หนู หนูกินข้าวเหรอ เฮ้ยหนูโคตรเป็นพันธมิตรเลย ตอนนี้ขี่ไป อ้าวดิฟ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 ว้าว เฮ้ยอย่างสนุกเลย อันนั้นเป็นอะไรอ่ะเป็นแพะนะครับ เฮ้ยมีเครื่องบินด้วยทุกคน โอ้เอาเรื่องนะ เราลองลงจากตรงนี้ก่อนดิ เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ โอเค ลงยังไงวะเนี่ย โอเคลงได้ละเดี๋ยวลองขึ้นเครื่องบินดูนะครับ เดี๋ยวนะมี หมวกใส่หมวกก่อน เอ้ยหมวกฉัน ไม่นะ อ่ะ นี่ไงใส่หมวกแล้วขึ้นเครื่องบิน ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ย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 ว ว้าว ทุกคนครับขึ้นเครื่องบินได้ด้วยโอ้สุดยอดเลยว่ะ อันนี้เป็นการขับเครื่องบินนะครับดูฟาร์ม ซึ่งฟาร์มเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับจะมีแบบหลายส่วนมากๆเลยนะรวมถึงมีลาวาตรงนี้แล้วก็มีพวกอุปกรณ์อื่นๆนะครับจะเป็นพวกรถไถหรือว่ารถอะไรแบบเนี้ย เยอะมากนะครับเป็นรถเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวอันนี้ก็เป็นฟาร์มพวกแบบ ฟาร์มกล้วยหรือเปล่า โอ้โอ้ตาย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  ตาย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  โอ้โห อ้าว เวน จอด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  อ้าวหลังคาเป็นที่จอดเครื่องบิน <laughs> ที่จอดเครื่องบิน ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์เนี่ย เดี๋ยวนะ เรามาทำอะไรตรงนี้อ่ะเดี๋ยวลอง ไปดูบ้านคนรวยตรงนู้นก็มีนะครับมีฟาร์มค่อนข้างเยอะเลย ฟาร์มเยอะมากๆมีพวกทะเลทรายหรือว่าเป็นพวกน้ำทะเลนะครับ ก็เดี๋ยวลองลงไปเลยนะครับปึ้ม ไม่เป็นไรเสียเลือดแค่นี้อุ้ยอุ้ย แย่แล้วโอเค ก็มีใครอยู่ตรงนี้เลย หวัดดี เอ้าโบกมืออะไรตรงนั้นล่ะ สวัสดีครับอ๋อคนทำสวนเหรอ โอเคทำไปเลยทำไปเลยเราขอสำรวจบ้านก่อนนะ ซึ่งโอ้โหบ้านคนรวยก็มีแมงมุมด้วยนะครับ โอ้โหมีต้นไม้นะครับซึ่งตอนนี้เรา ไม่มีอาวุธเลยนะครับไม่มีอาวุธใดๆทั้งสิ้น อย่าตามฉันมา โอ้แย่แล้ว มันตามมานะครับ โอ้โหโคตรสวยอ่ะบอกเลย บ้านคนรวยอย่างสวย โอ้โหไม่มีอุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่เอาแล้ว skeleton บานเลย ยิงธนูใส่ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะลองออกไปตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่มีของไงถ้าเกิดใครอยากเข้ามาสำรวจสามารถเข้ามาสำรวจได้นะครับอันนี้เป็นหลอดไฟเหรอ สวยดีนะครับก็คือเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็มีทางเข้าทางออกให้ค่อนข้างเยอะนะครับ อู้ไปเลยวู้ฮู้เอาเกือบตาย ตอนนี้เราหิวกินอะไรได้บ้าง นี่ไงกินกระดูกเฮ้ย นกแก้วเนี่ย อ๋อนายเลี้ยงนกแก้วด้วยเหรอ อย่างเจ๋งเลยบ้านคนรวยมีสระว่ายน้ำ ก็ลุยกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาคร่าวๆไว้ประมาณนี้ก็เดี๋ยวลองไปดูในส่วนของไร่องุ่นกัน ว่าจะเป็นไงกันบ้าง อันนี้เป็นรถกระบะของบ้านคนรวยนะครับดิฟซะหน่อยมะ ดิฟซะหน่อยอะว้าว วัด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 ตุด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 ว้าวชนไก่ชนไก่ชนไก่โอ้ ชนไก่ ชนไก่ไม่ตาย รถกระบะชนไก่ไม่ตาย เดี๋ยวนะ หวัดดีเอาข้าวโพดไปปลูกไหม เอาข้าวโพดปลูกไม่ได้นี่ เอาข้าวโพดไหม นี่เนี่ยไม่เอา บอกไม่เอามีองุ่นเก็บได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเก็บได้ด้วย เฮ้ยกินองุ่นได้ไหมเนี่ยโอ้กินองุ่นไม่ได้นะครับอ่ะเอาองุ่นคืน เอาเหนื่อยเหรอโอ้ยเหนื่อย สงสัยเขาใช้งานหนักแน่ๆเลย ก็ถ้าเกิดใครอยากลองเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดฟรีกันได้นะครับก็เอาไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็สำหรับคนที่อยากสำรวจนะครับก็ลองไปสำรวจบ้านกันดูได้ก็เกิดมีบ้านหรือว่ามีหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับมีฟาร์มที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากดาวน์โหลดนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ทุกแพลตฟอร์มเลยก็ยกเว้นแพลตฟอร์มของ PC ที่เป็น Java นะครับถ้าเกิดเป็น Windows 10 เนี่ยก็ได้หมดนะครับรวมถึงมือถือด้วยก็สามารถดาวน์โหลดกันฟรีๆได้นะครับก็ไปลองเล่นกับเพื่อนได้นะครับเป็น map หนึ่งที่คิดว่าน่าจะสนุกมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราได้ทำฟาร์มกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับก็ถึงวันที่ 7 มกรานะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ